สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม วันนี้มาตำส้มตำครับ ข้าวแลง ใส่น้ำตาลปี๊บพี่น้อง ของสำคัญที่ขาดบ่ได้ครับ ในการตำส้ม คือน้ำปลาร้า นัวแล้ว ชิมนัวแล้วก็ใส่เส้นลงไปครับพี่น้อง แซ่บแล้ว มื้อแต่ละเว็นพี่น้องเอ้ย หาแต่แนวอยู่แนวกิน กินมันง่ายๆ แหละครับ อาหารบ้านๆ เฮานี่แหละ เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ตำนัวๆ ครับ เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน นี่ครับผมพี่น้องครับ ตำส้มตำครับผม แล้วก็ปลาเผาครับ ปลานิลเผานะครับ แล้วก็กุ้งฝอยทอดครับผม นี่แหละครับผม กินกับข้าวแลงนี่ครับผม มาแล้วครับผม แซ่บๆ นำกันครับ บ่ต้องอิหยังมากมายครับผม แซ่บคือเก่า